เทหน้าตัก กราบสวัสดีกลับมาพบกับคลิปโป๊กเกอร์พากย์ไทยเทหน้าตักโดยเบลขอบสนาม วันนี้ไม่ให้เสียเวลาเวลาครับ เรามาอยู่ที่รายการ Triton Poker Cyprus Special Edition โต๊ะหกคนค่าสมัครคนละ ห้าหมื่นเหรียญโอ้โหดูไม่ไม่เบานะค่าสมัครคนละล้านห้าเว้ยเฮ้ยอ่ะมาถึงทุกคนต้องบอกว่าได้ไพ่ไม่ค่อยดีครับหมอบมาหมดถึงพี่อีบิงเกอร์มีไพ่เก้าห้าสูตรอยู่ตำแหน่ง button ถือว่าไพ่ไม่ค่อยดี แต่ตำแหน่งดีพอเล่นได้เปิด raise ไปก่อน หกพัน จ้า ถัดมาเป็นพี่เถียนถือ แปดแปด อยู่ small blind ครับตัดสินใจแค่ call ไปครับไม่อยากเล่นใหญ่มากพี่ซอยซ่ากำหมอบอ่ะปล่อยสองคนไปตีกันเองเถอะมึงอ่ะมาดู flop flop เปิดออกมาเป็น เจ็ด หก สิบ โพดำสองใบครับเรียกว่าได้ลุ้นทั้งคู่พี่เถียนรอเก้าอีกใบจะติด straight ก็เลือกจะเช็คไปก่อนครับเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยเสียเปรียบนะฝั่งอีบิงเกอร์ก็มีลุ้นเหมือนกันครับถ้าแปดเนี่ยตกก็จะติด straight แถมยังมีลุ้น flush draw ได้อีกยังไงอีบิงเกอร์ยิงออกไปก่อนเบาๆ เจ็ดพัน ชิปครับกะว่า hand ที่ไม่มีลุ้นเนี่ยมึงหมอบไปเลยส่วนถ้าโดน call มาก็ยังมีเอาอีกเยอะนะฝั่งพี่เถียนมีคู่แปดตรงนี้ถือว่ายังพอไหวครับแถมอีกฝ่ายก็ bet มาเบาๆคิดสักพักแล้วตัดสินใจ call ไปดู turn อ่ะ turn เปิดออกมาเป็นสามครับโอ้โหไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายครับแต่ทำให้พี่อีบิงเกอร์เนี่ยมีเอารอ straight ลากได้เพิ่มอีกทางหนึ่งไปแล้วฝั่งพี่เทียนครับ call มายังไม่ติดอะไรคู่แปดของตอนนี้อาจจะยังพอใช้ได้อยู่แต่ก็ต้องเล่นระวังครับเพราะอีกฝ่ายมันอาจจะมีสิบซ่อนอยู่ก็เป็นได้พี่เถียนเช็คไปอีกรอบซองมาดูกันแล้วครับว่าอีบิงเกอร์จะยิงต่อเนื่องหรือเปล่าครับเพราะพี่เถียนก็เช็คมาสองรอบอาจจะมีแค่คู่กลางต่ำๆก็เป็นได้สุดท้ายอีบิงเกอร์หยิบชิป bet ออกไป สองหมื่นห้าร้อย ครับแบบนี้เขาเรียกว่า semi bluff คือแต่ตอแหล bluff แต่ hand ตัวเองก็ยังมีโอกาสสามารถพัฒนาไปชนะได้เอาแล้ววะใจดีสู้เสือกูพี่เถียนเริ่มคิดแล้วครับเอ๊หรือว่าแม่งจะมีสิบจริงๆวะแต่คือบนบอร์ดเนี่ยก็เรียกว่ามี draw เยอะมันก็เป็นไปได้ที่อีบิงเกอร์จะ bluff จะตอแหลมานะครับแถมพี่แกไม่มีโพดำเลยสักใบมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่อีกฝ่ายจะมี flush draw ได้ครับพี่เถียนยังไงครับตัดสินใจ call ไปต่อครับไม่ยอมคนเว้ยริเวอร์เปิดออกมาเป็น eight ครับโอ้โหพี่เถียนเช็คไปอย่างรวดเร็วเหมือนอยากจะ showdown จะตายห่าอยู่แล้วฝั่งอีบิงเกอร์ตอนนี้ที่ลุ้นมาไม่ติดอะไรเลยครับถ้าเช็คไปคือแพ้แน่นอนถ้าจะบัฟถ้าจะตอแหลถ้าจะโกหกก็ต้องคิดดีๆหน่อยครับเพราะว่าพี่เถียนเนี่ย call มาสองรอบอาจจะมีสิบซ่อนอยู่ก็เป็นได้ตอนนี้ pot กองกลางเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน ชิปครับอีบิงเกอร์คิดอยู่สักพักเลยครับว่าจะเอาอย่างไรต่อดีสุดท้ายหยิบชิป bet ออกไปแสนห้าพันชิปมากกว่า pot กองกลางอีกครับเรียกว่าตอนนี้กูตอแหลสุดทางกูโกหกให้สุดถ้ามึงไม่ติดอะไรใหญ่มากไม่กล้า call มาแน่ๆเออเอาดิพี่เถียนโดน bet มาใหญ่ขนาดนี้ครับก็ยังไม่หมอบทันทีครับเหมือนคิดว่านี่เนี่ยมันแปลกๆนะมันโอกาสจะโกหกได้เว้ยเฮ้ยเพราะว่า flush ก็ยังไม่ complete แถม bet มาใหญ่เหมือนอยากจะให้หมอบยังไงแต่อีบิงเกอร์เรียกว่าเล่นแรงครับมันดูเหมือนว่าเขาอาจจะมี straight แปดเก้าก็ได้พี่เถียนเจอแบบนี้ต้องใช้ time bank ครับขอเวลาหน่อยเฮ้ยขอคิดไต่ตรองหน่อยเรียกว่าใจเนี่ยมันอยากจะ call มากๆเหมือนว่าอีบิงเกอร์จะ bluff มาสุดท้ายครับสู้ราคาไม่ไหวครับโอ้โห ยอมหมอบคู่แปดว้ายโอ้โหต้องบอกว่าอีบิงเกอร์ bluff pot นี้ผ่านไปได้อย่างสวยงามครับ ถามจริงๆเนอะเราเจอแบบนี้มี แปด แปด จะกล้าจับบัฟเปล่าลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้ และเทปหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยคลิปหน้าจะไปรายการไหน กดไลค์กดติดตามไว้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ